ถ้าเป็นกรณี ลักษณะอย่างของหนิง
ครับ
มีคำสั่งศาลพิพากษาตามยอมแล้วถ้าเป็นพี่เจมส์จะต้องการได้เงินก้อนนี้กลับคืนมา
ครับ
อืม
ทนายเจมส์จะทำยังไง
เป็นผมเหรอผมก็ต้องสืบทรัพย์บังคับคดีก่อน นะแล้วในขณะเดียวกันก็คือผมฟ้องล้มละลายไปด้วย
อืม
นะเพราะถ้าฟ้องเพราะถ้าเกิดว่าคุณตกเป็นผู้ล้มละลายเนี่ยนะฮะคุณไม่สามารถที่จะ
อ๋อควบไปเลย อืม
ประกอบกิจการอะไรได้เลย
ไม่แล้วเราฟ้องล้มละลายเขาเขาก็เอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เราอะ
บินไปเมืองนอกก็ เอ้าก็เรายึดทรัพย์ไปแล้วไง
อ๋อเราก็จะได้ทรัพย์ที่เราฟ้องเขานั่นน่ะเหรอ
คราวนี้ คุณต้องวัดใจเขาว่าเขากลัวที่จะล้มละลายไหมถ้าเกิดเขากลัวที่จะล้มละลายอย่างที่ผมบอกไง
อืม อ่า อืม
อืม
เขาจะหาเงินมาเคลียร์แต่
อืม
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่กลัว
อืม
ก็ล้มละลายล้มก็ล้มไป
อื
อืม
เราก็
ม
ได้ความสะใจ
เนี่ยอย่างกรณีเนี้ยลูกหนี้นิ่งเฉยมากแม่ทักไปแล้วนี่อ๋อไอจีเขาก็บอกเธอไงขอโทษทีก็แบบนี้
เธอเป็นฉันเหรอเธอถึงรู้อ่ะ
<laughs> ถ้าแบบอย่างเงี้ยติดต่อไม่ได้อะเราจะใช้เวลานานไหมในการที่เราจะจัดการกับมันอะไอ้ลูกหนี้คนเนี้ยพี่เจ
ผมว่าพี่เขามีทนายความอยู่แล้วนะครับทนายความเขาก็สามารถที่จะไปสืบทรัพย์แล้วก็ไปตามยึดทรัพย์ได้นะแล้วก็ในส่วนที่ถ้าเกิดว่าคอนโดที่พูดถึงเนี่ยนะที่เราไปยึดเนี่ยแล้วก็ติดหนี้จำนองอยู่เนี่ยนะครับถ้าเขา
อืม อืมอืมอืม อืม
อยู่ที่นี่เขาก็ต้องดิ้นรนหาเงินมาเพื่อที่จะมาเคลียร์เพราะไม่อยากจะเสียสูญเสียไอ้คอนโดหลังนี้ไปเนะหรือถ้าเกิดว่าดีกว่านั้นคือเรารู้ว่าเขาทำงานอยู่ที่ไหนก็ไปอายัดเงินเดือนจากตรงนั้นก็ได้
อืม ก็อันนี้เราก็ไม่ต้องผ่านศาลแล้วใช่ป่ะคะทนายเป็นคนจัดการให้เองทุกอย่าง
ใช่ทนายต้องเป็นคนไปดิวกับสำนักงานบังคับคดีครับ
อ๋อ อืม อืมอืมคือเอางี้ดีกว่าตอนนี้มันยืดเยื้อมานานแล้วแม่เองอ่ะอยากจะให้จบยังไงเพราะพี่เจมส์เขาก็ให้เรื่องกฎหมายแล้วต่อไปนี้แม่จะให้จบยังไงดีเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนอันอื่นคดีอื่นไหมเหมือนประมาณว่าฉันไม่ยอมยังไงคุณก็ต้องจ่ายฉันถ้าไม่งั้นคุณก็ต้องติดคุกไปแม่เอาไง
ครับ
อ๋อพี่เจมส์คิดว่ามันควรจะจบยังไงพี่เจมส์อย่าใช้ธรรมะเยอะนะเพราะหนูก็ธรรมะเยอะแล้ว
ขึ้นอยู่กับพี่หนิงว่าพี่หนิงเนี่ยจะเอายังไงณวันนี้เนี่ยพี่หนิงคือผู้ถูกกระทำครับ
อืม
ทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรอกพี่หนิงคือผู้ถูกกระทำครับ
อ่านี่เห็นไหมเริ่มเข้าละ
คราวนี้มันอยู่ที่ว่าพี่หนิงเนี่ยนะครับจะไปต่อหรือพอแค่นี้เขาคือผู้ก่อกรรมกับพี่แต่พี่จะตัดกรรมกับเขาหรือพี่จะก่อกรรมต่อมันอยู่แค่นี้